อาเล็กซ์เผยอาการโบว์เมลดาสุดน่าสงสารไปเที่ยวแต่ต้องนอนซมในโรงแรม พระเอกหนุ่มอาเล็กซ์ธีรเดชเปิดใจถึงอาการป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอของหวานใจโบว์เมลดาจนต้องเข้าแอดมิดนอนโรงพยาบาลว่าสาวโบป่วยหนักกลางทริปเที่ยวภูเก็ตไปภูเก็ตมาปีนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศเพราะด้วยวันว่างกองละครน้องเลยมีเวลาไม่เยอะเลยเลือกไปในประเทศโบก็ได้ของฝากเป็นไข้หวัดใหญ่กลับมาน่าจะติดจากที่กรุงเทพแต่ไม่รู้ติดจากที่ไหนไปเที่ยวสามวันน้องป่วยสองวันได้เที่ยวนิดๆหน่อยๆน้องก็นอนทั้งวันน้องเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออาการก็ค่อนข้างร้ายแรงเหมือนกันก็กินยาพอกลับมากรุงเทพก็หนักกลับมาก็แอดมิดเลยตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่รุนแรงอยู่ในที่พักโรงแรมและออกไปเล่นทะเลตากแดดนึกว่าเป็นไข้แดดปกติแต่พอกลับมาเช็คก็เป็นไข้หวัดใหญ่เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่นอนอย่างเดียวพอกลับมาพอดีเล็กมีงานคุณแม่น้องก็เลยพาไปแอดมิดแล้วพอเสร็จงานก็รีบไปหาตอนนี้หายแล้วดีด้าแล้วกำลังใจดีทั้งจากเพื่อนๆครอบครัวและผู้ร่วมงานทั้งหลายส่วนเราก็ต้องให้อยู่แล้วเล็งหาทริปแก้ตัวนอนอย่างเดียวก็มีออกมาถ่ายรูปบ้างแต่ยังไม่ได้ชุดว่ายน้ำทริปนี้ก็ไม่มีเราไม่ได้ห้ามแต่น้องแทบไม่ได้ว่ายน้ำเลยมั้งถามว่าจะมีทริปแก้ตัวไหมก็มีคิดๆเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยความที่เราอยากเที่ยวพอมีเวลาว่างเราก็อยากไปเที่ยวเราอยากพาน้องๆพาพ่อแม่ไปเที่ยวบ่อยๆในเวลาว่างที่มีแต่ว่าด้วยความที่น้องก็ฮอตมากงานเยอะมากก็เลยจะหาคิวที่มันไปเที่ยวตรงกันยากนิดนึงยังไม่ได้ถึงวัยไปเที่ยวหรอกก็แค่เวลาว่างจากก่อนหน้านี้เราเอาไปทำอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ก็คิดถึงการใช้ชีวิตมากขึ้นมากกว่าก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยว่าเดือนหนึ่งเที่ยวกี่ครั้งอย่างที่บอกว่าน้องค่อนข้างยุ่ง